สวัสดีค่ะ <coughs> มาดูดวงรายวันกันนะคะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่เทพนะคะ ดูด้วยพลังแห่งเทพจะบอกอะไรกับคุณ คนเกิดวันอาทิตย์ คุณเป็นคนเข้มแข็ง คนเด็ดเดี่ยวนะ คุณ คุณเป็นคนเข้มแข็งนะ คนเข้มแข็ง คนเด็ดเดี่ยว คนมี มี กับความกระตือรือร้น มีกิเลส แต่แต่ดูว่าจะไปตรงของใครนะคะ เพราะไพ่นี้เป็นไพ่ตรวจรวมแล้วดูแค่วันเดียว ถึงจะเป็นไม่ดีวันนี้ที่ผ่านไป ก็เป็นแค่วันเดียวนะคะแถวทายประจำวันนี้ วันนี้เป็นวันคุณเป็นวันคนเกิดวันอาทิตย์กระตือรือร้น เป็นคนเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว ฝ่าฟันไปได้ทุกอย่าง แต่คุณก็มีกิเลสอยู่ในใจ มีความบางคนก็มีความกิเลสทะเยอทะยาน แต่กิเลสบางคนก็เหมือนว่าชิงดีชิงเด่นหรือคิดอะไรอย่างเงี้ย หรือคิดว่าไม่ยอมใครต้องเป็นคนที่เอาชนะนะ คนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ถ้าจะถามคุณจะทำอะไรเนื้อถ้าคุณ <coughs> คุณต้องใช้ความสงบคุณผ่านไปได้เรื่องร้ายเรื่องเรื่องไม่ดีหรืออุปสรรคหรือว่าจะเป็นการงานการเงินหรืออะไรเนี่ย วันนี้เป็นวันที่คุณจะผ่านไปได้นะ พญาเสือที่คุณขี่อยู่เนี่ย คุณก็ต้องระวังบางครั้งคุณขี่เสือขึ้นมาได้เนี่ย แต่คุณก็จะลงก็ยากนะ ก็จะลงยากหน่อยถึงคุณจะเป็นคนคนเข้มแข็งบางทีเนี่ยสิ่งที่คุณคิดว่าเชื่องที่คุณจับได้อะไรได้เนี่ย คุณก็จะต้องให้ระวังวันนี้ก็ควรจะระวังตัวว่าสิ่งที่เราคาดไม่ถึงนะ ถ้าเราไม่ถ้าเราใช้ชีวิตอย่างประมาทจะเป็นอันตรายกับตัวเองนะ สิ่งที่คุณคุณจะมีสิ่งที่ฝ่าฟันปรารถนาอะไรเนี่ยคุณจะฝ่าฟันไปได้นะคะ วันนี้ กิเลสกิเลสเนี่ยทำให้คุณไม่หยุดไม่นิ่ง คุณทะเยอทะยานเหมือนจะไปทางจะต้องได้สิ่งนี้ต้องทำสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันถ้าถ้าหนุ่มสาวคุณมีกิเลสคุณอยากเที่ยวอยากจะไปคุณไม่ไปทุกสิ่งทุกอย่างคุณดิ้นรนได้ต่อสู้ได้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์วันนี้เป็นจะถามว่าดีไหมไม่มีอันตรายแต่ก็ผ่านไปได้แต่มันเป็น ไม่ดีกับตัวเองมีข้อควรระวังนะคะทุกอย่างคุณห้ามประมาทคุณอยากจะได้อะไรทำอะไรคุณอย่าประมาทชีวิตผลที่พ่วงจะตามมาในวันข้างหน้าน่ะ ถึงคุณจะสำเร็จวันนี้แต่เดี๋ยวเรื่องความทุกข์หรืออุปสรรคหรือสิ่งที่เธอพัวพันมาข้างหน้ามันมีนะคะเพราะฉะนั้นว่าขี่หลังเสือมันลงยากค่ะ ต่อมาคนเกิดวันจันทร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมดู รายวันนะคะ ของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ความสุขอยู่ในกำมือคุณความสุขความอุดมสมบูรณ์อยู่ในกำมือคุณชีวิตคุณก็เหมือนว่ามีทำอะไรอย่ามันก็ยังมี ถึงคุณจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์อยู่ในตัวทำอะไรก็เออเหมือน เหมือนว่ามันดีไปหมดเราไม่ได้ขัดสนก็ชีวิตคุณอย่าประมาทเพราะว่าคุณ มีพลังงานนะเหมือนว่าดวงของคุณเนี่ยดวงของคุณเลยตอนเนี้ย ถ้าคุณทำไม่ดีคุณพลาดคุณเดินยืนอยู่บน หินสามเหลี่ยมแม้แต่คุณยืนจะเหยียบก็ไม่ได้เต็มที่นะคะคุณจะเหยียบจะย่ำมันก็ไม่เต็มที่เพราะว่าถ้าคุณก้าวผิดพลาดคุณจะเกิด อันตรายเพราะฉะนั้นคุณต้องระวังตัวในวันนี้นะ <coughs> สามดาบเนี่ยมันหมายถึงว่าบางทีคุณไม่คุณคิดว่าที่คุณมองอยู่เนี่ยมันสวยงามมันดีแต่ที่ไหนได้มันเป็นของแหลมของคมจะทำร้ายคุณคุณถึงยังไงตอนนี้เหมือนว่าชีวิตคุณมีความสุขนะในวันนี้แต่คุณจะมีสิ่งสะดุดใจที่เจ็บๆลึกๆมีความรู้สึกแต่พูดไม่ได้เนี่ยมันเสียบอยู่ในอกพูดไปก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีนะบางคนนะคะไพ่นี้ไพ่ส่วนรวม แล้วก็คุณเนี่ยแบกภาระไว้เต็มที่เลยงานที่ยิ่งใหญ่หรือว่าภาระหนักหน่วงหรือว่าอะไรเนี่ยคุณเป็นคนเหมือนเข้มแข็งคุณแบกไปได้ ฝ่าจะถึงภาระเนี่ยก็มีความอดทน เหมือนคุณอดทนจะต้องไปให้ถึงฝั่งให้ได้วันนี้ใจคุณมุ่งมั่นแต่คุณรู้ไหมวันมันลำบาก เพราะฉะนั้นวันนี้คุณอย่าเอาภาระอะไรมาใส่ตัวคุณเอง เพราะมันลำบาก มันลำบากหมายถึงว่า คุณอยู่ดีๆคุณก็ปากเหมือนว่าปากไวไปให้สัญญิงสัญญาว่าจะทำอย่างนี้อย่างนี้มันก็ลำบาก คุณไปประกันเป็นในหน้าอะไรทุกอย่างฝาดคุณจะไปได้สำเร็จ มันลำบาก มันต้องเดินขึ้นเหนื่อยเชียมันทำให้ชีวิตคุณลำบาก เพราะฉะนั้นทำอะไรนะ วันนี้ต้องใจแข็งๆอย่าใจอ่อนนะ ตัวคุณเป็นคนมีเสน่ห์ชีวิตคุณให้มีความมีความสุขคุณอย่าหลงละเลงในความสุขนั้นบางทีนะอย่างคุณไปจัดปาร์ตี้สังสรรค์กินอยู่อย่างมีความสุขชีวิตฉันมีความสุขลั่นลามีแต่เพื่อนล้อมล้อมคุณก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรที่แอบแฝงนะ บางครั้งมันไม่ได้เป็นทุกคนแต่มันมันเป็นของอันนี้มันเหมือนชะตาของเคราะห์นะเขาให้ระวังว่าอย่าคุณอย่าไว้ใจอะไรเลยเพราะคุณอยู่ในที่เสี่ยงนะคะในวันนี้ก็ข้อที่ควรระวังก็มีเท่านี้ไพ่นี้ดูไพ่รายวันเหมือนถ้าเราทำงานเราจะทำอะไรเราก็ต้องให้รอบคอบ เราอย่าเป็นคนหูเบาเราต้องใช้ชีวิตเราอย่างรอบคอบคนเกิดวันจันทร์นะคะวันนี้ต้องใช้ชีวิตอย่างรอบคอบเพราะว่าถ้าคุณไม่รอบคอบคิดเออไม่เป็นไรคุณจะแบกภาระหนักคุณจะเหมือนว่าเจ็บใจเจ็บตัวเจ็บใจหนักนะคะวันนี้ของคนเกิดวันจันทร์วันพรุ่งนี้ก็คงเป็นวันดีนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารค่ะ ความสุขหมุนเวียนความสุขคุณต้องต้องทำใจนี่ทายตัวท้ายเลยเพราะว่าคุณมีพลังแห่งเทพพลังแห่งความสำเร็จความมุ่งมั่นคุณจะทำอะไรคุณสำเร็จคุณตั้งสติคุณเป็น ตั้งสติถึงคุณจะอยู่โดดเดี่ยวนะ ความสำเร็จที่คุณหวังคุณทำนะคุณได้เพราะว่าคุณต้องใช้ชีวิตแบบมีสตินะเหมือนว่าถ้าคุณใฝ่ธรรมะธรรมโมคุณมีเมตตาเนื้ออะไรเหมือนคนเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณมีการแบ่งปันแบ่งปันความสุขแบ่งปันความอุดมสมบูรณ์ช่วยเหลือคนอื่นน่ะชีวิตคุณจะไปได้เหมือนว่าส่งเสริมให้คุณมีความสำเร็จมีความมั่นคงเทพประจำตัวของคุณเนี่ยคนเกิดวันอังคารเทพประจำตัวของคุณเนี่ย มีความสุขความรื่นเริงให้ความสำเร็จกับคุณเนี่ยยืนบนดอกบัวเนี่ยแล้วก็หนึ่งหนึ่งเหมือนว่ามีความสุขมีความสุขให้คุณนะคะ เหมือนว่าทำชัยชนะให้คุณได้คุณจะคิดทำอะไร ด้วยความสำเร็จแต่เจ้าตัวก็จะต้องมีการร่วมมือบางครั้งคุณก็อยากอยู่โดดเดี่ยวอยู่เงียบๆอยากใช้ชีวิตแบบเงียบๆคือว่าเดินคนละครึ่งทางคุณใฝ่ดีทำดีคุณความสำเร็จก็จะมาหาคุณคุณต้องเป็นคนที่มีเมตตาและอีกอย่างหนึ่งบางเรื่องที่แบบว่า มันมีเรื่องที่ไม่ถูกใจคุณก็อะไรปรงได้คุณก็ควรจะปรงนะคะของคนเกิดวันอังคารนะคะไม่มีเคราะห์ไม่มีอันตรายมีความสำเร็จมีความสุขความอุดมสมบูรณ์มีให้ไม่อดไม่อยากมีกินครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะคะคนเกิดวันอังคารวันนี้วันดีค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธค่ะ ก็เหมือน ความวุ่นวายความทรยศหักหลังการที่แบบว่าขัดสนนะคนเกิดวันพุธอยู่มันเหมือนพลังงานแห่งเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยดาบเนี้ยคือดาบวุ่นวายคือดาบเจ็ดดาบแห่งเจ้ากรรมนายเวรเราไม่นั่นเขาก็คอยเราอยู่ดีมีสุขไม่ได้นานเขาก็คอยทิ่มคอยแทงนะสามคทาเนี่ยคุณน่ะคุณต้องใช้ชีวิตแบบจะสู้จะไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องภาระหรือเรื่องชีวิตอะไรของคุณนะคุณต้องใช้ชีวิตให้มีสตินะ คุณ คุณถ้ามีคนหนุนหลังคุณก็ดีนะแต่นี่คุณเหมือนว่าถ้าคุณเดินไม่ทางไม่ถูกคุณจะต้องจับมือต้องนึกถึงคนอื่นมั่งนะคุณจะได้ไม่โดดเดี่ยวนะเพราะคุณเคยมีคนหนุนหลังคุณนะ คนเกิดวันพุธบางครั้งเนี่ยจะทำอะไรก็จะมีคนหนุนหลังช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลามีเหมือนว่าถึงคราวมีแต่ที่ได้แต่พอเวลาคุณคุณคนอื่นเซเนี่ยคุณก็ไม่นั่นคุณก็กลายเป็นคนโดดเดี่ยวนะคะคนเกิดวันพุธนะใช้ชีวิตแบบมีสตินะเลยสามคทาเนี่ยการงานก็ยังไม่มั่นคงนะ ถ้าคิดจะขยายจะเดินทางออกจากงานเก่าไปงานที่ใหม่มันก็ยังไม่มั่นคงมันจะเป็น มันเป็นอะไรที่จะอึดอัดคุณเหมือนจะเป็นห่วงที่จะเดินเข้าห่วงที่ผูกคออะไรอย่างนี้นะคะ คนเกิดวันพุธหกดาบเนี่ย หกดาบถึงชีวิตจะมีความในครอบครัวจะมีความสุขแต่มันเป็นมันเป็นดาบเป็นอุปสรรคนะคุณเหมือนคุณอย่าหันหลังให้กันคุณต้องหันหน้าเข้าสู้และจูงมือด้วยกันเหมือนคนเกิดวันพุธให้คุณสะดุ้งไว้นะเลยครอบครัวยามอยู่ดีมีสุขกะข้างกายก็พูดจาดีนะมีเงินมีอะไรก็ดีพอว่าคุณลำบากลำบนคุณมีปัญหาไม่เคยเป็นที่ว่าจะอุดหนุนจุนเจือให้คุณได้นะ จะหันหลังให้กันให้คุณให้คุณสัมผัสและให้คุณก็เพราะฉะนั้นคุณต้องเรียนรู้ของตัวคุณเองนะคนเกิดวันพุธนะคะ คุณต้องทำตัวเนี่ยคุณดูสิมีแต่ดาบหันหลังให้มีแต่ดาบไล่ทำร้ายเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธวันนี้ให้ตั้งสตินะวันเป็นวันดี คืนดีเนื้ออะไรคุณก็ต้องทำบุญใส่บาตรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเนื้ออะไรจะมั่งเพื่อชีวิตเนี่ยมันจะได้อยู่อย่างเป็นสุขนะแบกก็ให้แบกพลังแห่งดีๆไม่ใช่แบกคมมีดคมดาบนะคะอันตรายไม่มีมีแต่การที่ว่า ทะเลาะเบาะแว้งขัดอกขัดใจเท่านั้นนะคะการเงินมองไม่เห็นก็คงจะว่าเพราะว่าสามคทาเนี่ยมันก็มีอุปสรรคแห่งการงานการเงินย้ายที่ทำงานใหม่มันก็ไม่ดีถึงทำงานมันก็ ที่มันวันนี้มันเดินไม่คล่องนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธวันนี้นะคะ พรุ่งนี้อาจจะเป็นวันโชคดีของคุณต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ความสุขล้นเหลือนะ ความสุขล้นเหลือที่อยู่ก็ทำให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคุณมีที่อยู่เนี่ย ส่งผลให้คุณเป็นคนได้มีอยู่เย็นเป็นสุขสุขอุดมสมบูรณ์นะกินอยู่อุดมสมบูรณ์คุณเป็นคนสัมมถะนะคนเกิดวันพฤหัสอย่าลืมไพ่นี่เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ คุณเป็นคน สัมมถะคุณมี เนี่ยคุณมีพลังงานนะพลังงานมีทั้งมีเปลวเทียนเปลวไฟอยู่ในมือคุณเลยอุ้มมือขึ้นในการเงินเนี่ยการเงินเนี่ยเหมือนว่าถ้าคุณช่วยใครมันก็เป็นเงินร้อนนะมันอยู่ในนั่นแต่เงินคุณน่ะเป็นคนพื้นฐานของคุณเป็นคนหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญนี่ก็เท่ากับ วันนี้การเงินคุณไม่เดือดร้อนไม่ขัดสนแต่ว่าคุณช่วยเหลือใครนะช่วยเหลือใครเงินมันก็จะเป็นเงินที่ร้อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยคนเกิดวันพฤหัสวันนี้ คุณ สิ่งที่คุณทำนะมันจะมีพลังงานนะพลังงานแห่งความดีความชั่วสิ่งที่คุณทำเนี่ยจะทำให้จะทำให้ผุดมาเนี่ยเหมือน วังปีศาจหรือหอปีศาจหรืออะไรตามแต่จะเรียกกันนะคะ เหมือนว่าถ้าคุณทำดีนะเขาก็เปิดพลังแห่งความดีก็จะออกมาถ้าคุณทำชั่วพลังพลังแห่งความชั่วก็ออกมาหมายถึงไม่ใช่ตอนนี้เหมือนพลังแห่งอดีตชาติหรือว่าพลังแห่งเหมือนกรรมเหมือนชะตาเคราะห์อะไรเนี่ยวันนี้จะเป็นวันเปิดแบบเคราะห์ดีก็จะเปิดดวงดีก็จะเปิดได้เงินได้ทองถ้าดวงไม่ดีมีเคราะห์ก็จะเสียเงินเสียทองอะไรแต่พลังเงินเงินของคุณหนึ่งเหรียญเนี่ยคุณเป็นคนมีเงินคุณพอใช้ ความสุขคุณมีเพราะฉะนั้นแก้เคล็ดด้วยการที่ไหว้เจ้าที่เจ้าทางถวายน้ำถวายท่าเหมือนว่า ไหว้ด้วยความเคารพแค่กลิ่นธูปก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยเคารพศรัทธาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะทำให้คุณอยู่เย็นเป็นสุขเพราะคุณมีพลังงานดีๆคุ้มอยู่ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์ค่ะ อืม สิบถ้วยความสุขความอุดมสมบูรณ์เนี่ยเหมือนพลังงานที่ <coughs> เทพรักษาตัวคุณนะต้นไม้ใหญ่เจ้าที่เจ้าทาง เป็นธรรมะธรรมโมเหมือนถือศีลจำศีลทำให้ชีวิต <coughs> คุณเคารพบูชาทำให้ชีวิตมีความสุขนะอันนี้มีคุณถ้าคุณมีต้นไม้ใหญ่ เทวดาก็ลงมานั่งประทับมาทำให้คุณมีความสุขความสำเร็จถ้าคุณอยู่เนี่ยที่เจ้าที่ไม่ต้องเป็นนั่นนะแม้แต่ผีบ้านผีเรือนถ้าไม่มีต้นไม้ก็ผีบ้านผีเรือนอะไรก็ปกปักดีนะคะ เจ็ดคทาความวุ่นวายความเหน็ดเหนื่อยบางครั้งทำงานเนี่ยมีงานเยอะแยะแต่เหนื่อยท้อบางทีบางคนก็จะเป็นอุปสรรคกับเรื่องการงานการงานเลยเจ็ดเนี่ยมันยังวุ่นวายมันไม่พอใจในสิ่งที่ ที่เหมือนมันเหมือนว่าคุณทำไม่ดีเองคุณอย่าไปโทษใครเรื่องงานเนี่ยบางทีคุณทำคุณทำคุณไม่สำเร็จก็เพราะตัวคุณนะคะเรื่องงานเนี่ยมันเหมือนกับคุณน่ะ วุ่นวายมีมันเหมือนว่าความสำเร็จความอดทนความสู้ต่อการงานอยู่ดีๆคุณก็ไม่อยากทำนะอยู่ดีๆคุณก็อยากเปลี่ยนงานอยู่ดีๆคุณก็อยากย้ายงานเหมือนว่าคุณนี่งาน ตอนนี้คุณเหนื่อยหน่ายเหมือนตัดสินใจไม่ถูกงานคือภาระของคุณแต่คุณอย่าลืมว่าชะตาของคุณนี่คุมเนี่ย คุณต้องทำเพราะนี่มีไม้กางเขนอยู่ใช่ไหมตัวคุณอยู่ในสิ่งที่ เหนืออำนาจเขาคุมเขาชี้ทางคุณว่าเป็นยังไงคุณจะวุ่นวายหน่อยนะอะไรที่ทำงานนะอะไรที่ทำงานไม่ว่าเรื่องอะไรถ้าคุณ เหมือนว่าในที่ทำงานเนี่ยคุณจะวุ่นวายหน่อยเพราะว่าถ้าคนทำงานเนี่ยคุณจะวุ่นวายหน่อยเพราะมันเป็นเจ็ดที่แบบว่ามีการชิงดีชิงเด่นการต่อสู้ถ้าคุณทำเป็นถือแต่ว่าเอาพระเจ้าเขาช่วยพระเจ้าเขาช่วยไม่ใช่มันจะต้องตัวคุณต่อขึ้นมาต่อสู้ด้วยตัวคุณเพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์นะคุณจะต้องต้องต่อสู้ลุกขึ้นต่อสู้ไม่ว่าเรื่องงานหรือปัญหาอุปสรรคอะไรคุณต้องลุกขึ้นมาต่อสู้นะคะ สองดาบนะสองดาบมันมีมีปัญหาเหมือนว่าคุณน่ะพยายามป้องกันตัวคุณเองป้องกันแบบเห็นเห็นคุณจะเหมือนเห็นแก่ตัวเลยไม่ยุ่งไม่อะไรกับใครคุณป้องกันตัวคุณเองคุณไฟดาบไปเลยสองดาบใครอยากเข้ามาใกล้จะดาบนี้จะแฝงไปหาใครก็ช่างจะไปทำร้ายใครก็ช่างคุณเป็นวันนี้คุณคือคุณไม่สนเพราะฉะนั้นนะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คนธรรมดาเนี่ยเหมือน ที่แฝงจิตใจเหมือนคนเห็นแก่ตัวคือเป็นพวกยักษ์พวกอะไรอย่างเงี้ยเขาเปรียบเทียบอ่ะเพราะฉะนั้นชีวิตคุณไม่ใช่เลือกแต่ความสุขวันนี้วันเดียวคุณต้องตั้งสติไม่ใช่ว่าคุณ เพื่อเอาตัวคุณรอดแล้ว แล้วใส่ร้ายคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยคือว่าดาบนี่มันบังหน้าเลยคือปิดหน้าปิดหน้าตัวเองป้องกันใครอย่ามานั่นแต่ฉันเนี่ย ฉันจะป้องกันเอาแต่ตัวของฉันเองจะไปโดนใครหรือทำยังไงอะไรก็ไม่ได้นะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์วันนี้นะคะไอ้เจ็ดกระทาเนี่ยคือความเหน็ดเหนื่อยคือความ อุ้มไว้อุ้มภาระอุ้มอะไรทุกอย่างเหน็ดเหนื่อยแต่บางคนก็ไม่ใช่เด่นเหนื่อยบางคนก็เหมือนว่า ไม่เอาไงทำเนี่ยเหมือนเป็นพระพระนี่ทำอะไรไม่ได้ต้องพึ่ง เกี่ยงให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทำตัวเองอ่ะเพราะวันนี้จะบอกให้ดวงเอ่อคนราศีประจำตัวของคนเกิดวันศุกร์วันนี้นะ มันจะหนักไปทางที่รักตัวเองมากกว่ารักคนอื่นนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะ สุขสบายนั่งนั่งบนแท่นการเงินก็ไหลคล่องเงินพอใช้ด้วยส่วนตัวพอใช้ <coughs> เงินจำนวนเนี้ยถึงเป็นเงินของตัวเองนะคะเงินสี่เหรียญอันเนี้ยมันเป็นเงินของตัวเองทำมาหากินมาได้คุณจะเก็บไหมเดี๋ยวต้องดูไพ่ตัวต่อไป คุณจะเก็บเงินนี้หรือว่าคุณจะขุดเอาเงินของคุณที่เก็บเอาไว้มากินนะคะของคนเกิดวันเสาร์ค่ะแต่ถึงยังไงเริ่มต้นมาชีวิตของคุณก็ดีขึ้นสบายใจขึ้นมีความสุขขึ้นนั่งแบบ นั่งแบบสุขสบายใจนั่งแบบปรงได้ไม่ใช่นั่งไม่ใช่นั่งแบบถือศีลไม่ใช่นั่งอย่างจำยอมนั่งแบบมีโอ้สบายสุขสุขสบายนะคะ หนึ่งถ้วยชีวิตคุณเริ่มดีเริ่มมีความสุขมันมันลื่นไหลมันแคล้วคลาดมันไม่มันเหมือนว่าเนี่ยหนึ่งถ้วยเป็นราชินีนางฟ้าหรือเจ้าหญิงอะไรแล้วแต่ขี่นกยุงเนี่ยก็เท่ากับไม่ต้องไปสู้รบตบมือคือหนึ่งถ้วยเนี่ยใช้ชีวิตผ่อนคลายใช้ชีวิตอย่างมีความสุขท่องเที่ยวไปอย่างได้ได้มีความสุขเหมือนเลชตามเท่ากับคุณอุดมสมบูรณ์คุณอยากเที่ยวคุณก็ได้เที่ยวเที่ยวอย่างมีความสุขนะคะคนเกิดวันเสาร์อืม พลังหนึ่งดาบอันนี้เนี่ยหนึ่งดาบอันเนี้ยพอมาอยู่ของคนเกิดวันเสาร์อันนี้นะคะคุณ คุณคนเกิดวันเสาร์พอมาอยู่กับไพ่ข้างเคียงตัวนี้ของคุณก็พลังแห่งหนึ่งดาบคุณเป็นคนเข้มแข็ง คุณเป็นคนเข้มแข็งอดอดทนคุณเป็นคนใจที่ไม่ดำเป็นใจ ธรรมะธรรมโมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเพิ่มพลังเงินการเงินของคุณคล่องขึ้นคุณไม่ต้องไปเอาเงินเก่ามาใช้แต่เป็นเงินของคุณอันเนี้ยทำด้วยน้ำพักน้ำแรงไม่ต้องนั่นวันเนี้ยเท่ากับวันดีถึงจะเป็นหนึ่งดาบ อุปสรรคอะไรที่เรามุ่งหวังเราจะต้องทำให้ได้วันนี้พาเหมือนเราถึงเราจะมุ่งหวังว่าเรื่องปัญหาเนี่ยมันมีที่ผ่านมาแต่วันนี้คุณก็มีสมองที่ปลอดโปร่งทำไปด้วยสำเร็จผ่านไปด้วยดีชะตาไปด้วยดีเพราะฉะนั้นเหมือนว่าเพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่ที่ตัวคุณคุณคนเป็นคนเข้มแข็งไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะเกิดวันเสาร์วันนี้วันนี้วันดีค่ะวันนี้วันดีแต่ถ้าจะถามหาโชคหาลาภลอยอะไรไม่ใช่ไม่ขึ้นมีแต่ว่าชีวิตปล่อยสำเริง ปล่อยชีวิตได้มีความสุขเที่ยวก็เที่ยวอย่างมีความสุขอะไรอย่างนี้นะคะแล้วคุณเป็นหนึ่งดาบเข้มแข็งเท่ากับพลังจิตพลังงานหรือดวงชะตาของคุณทำให้ผ่านไปได้ปัญหาที่คุณ ที่ผ่านๆมามันมีปัญหาเหลือเกินแต่คุณก็ผ่านไปได้นะมีมีราชินีเนี่ยมอบให้อ่านางฟ้าหรืออะไรแล้วแต่ตามแต่ที่คุณจะเรียกแต่เป็นผู้หญิงนะคะ ทำมอบความสุขให้คุณเออคุณตั้งสติให้ดีเพราะฉะนั้นคุณต้องมีใจเมตตามีอะไรความเข้มแข็งอุปสรรคคุณฝ่าฟันไปได้นะคะของคนเกิดวันเสาร์ค่ะดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะดวงนี้ดวงส่วนรวมนะคะ